วันนี้เราก็ยังกลับมาอยู่กับ map Toilet Tower Defense เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังหา map เล่นเพิ่มอีกหนึ่ง map เว้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะไป map ไหน ปกติช่วงหนึ่งมันจะมีลง map ตูดเนาะ <laughs> แต่ map ตูดก็ได้จากลากันไปแล้วนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะไป w i r e a l Tower Defense ไหมหรือจะไป map ไหนดี ก็เดี๋ยวลองค่อยๆหาแล้วกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครที่อยู่ในกล่องกิจกรรมล่าสุดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่รีวิวแค่เจ้าตัว Celestial อย่างเดียว แต่จริงๆมีกล่อง rune ด้วย ซึ่งจะมี 4 ระดับเลย Legend Mythic Godly แล้วก็ Ultimate นะครับ โดยกล่องนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากการลงด่านกิจกรรมก็ได้ ลงผ่าน 1 ครั้งได้ 1 กล่องเลยนะฮะ ก็ดีนะ ดีกว่าบางกิจกรรมที่ต้องลง 3 ตาเนาะ แต่อันนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันมี 60 wave เพราะงั้นเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยตาหนึ่งประมาณเกือบ 20 นาทีนะครับสำหรับกล่องนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองเปิดก่อนละกัน มา เปิดพี่เคยลงไปรอบนึงไงก็จะมี 1 กล่องเนาะ อันนี้เป็นตัว Mafia Mutant ตัว mythic นะครับ โอ้ ไม่เกลือเว้ย มาแบบดวงดี ส่วนใครที่ไม่ลงด่านก็สามารถใช้ gem ในการซื้อได้เหมือนกัน 1 กล่อง 250 gem นะครับ มาจัดมา 10 กล่องเลย ถ้าออก Ultimate นี่เวอร์เลยนะเวอร์ <laughs> มาเปิด 8 กล่อง ออกมาเป็น เฮ้ย เฮ้ย Godly ปะเฮ้ย ใช่ว่ะ Titan CH4D Cameraman ทำไมชื่อมันอ่านยากจัง เหลืออีก 2 กล่องเหลืออีก 2 กล่อง Ultimate Ultimate มา Ultimate มา โอเค ได้เป็น Legendary ก็สรุปนะครับ 10 กล่องได้ทั้ง Legend เนาะ10 11 แล้วกัน ได้ Legend Mythic แล้วก็ Godly มาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว Godly แล้วกันนะครับ ส่วน Ultimate ถ้าได้เมื่อไหร่ค่อยมารีวิวเนาะ น่าจะหายากด้วยทั้งเซิร์ฟมี 173 ตัวเอง rate มันน้อยอ่ะ น้อยมากเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ Celestial DPS 303,000ตัวเติมตัวเติม ส่วน Ultimate ที่เป็นตัวฟรีหาได้นี่เบากว่าเยอะเลยอะ Godly ก็ 160,000 เออว่ะ มัน pay to win หนักจริงอะไร <laughs> ไหนลองดูความสามารถสิ คือความสามารถเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแบบมีอะไรเพิ่มเติมอะนะ ก็คือความสามารถเดิมๆตีติด slow ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ดีแล้วกัน แต่ต้องมาดูเนาะว่าเป็นตัวใช้เงินเยอะหรือเปล่า ถ้าใช้เงินไม่เยอะก็เป็นต้นเกมก็ไม่แย่ แต่ถ้าใช้เงินเยอะก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ slow 55% 55%ไม่มากและไม่น้อยเนาะสำหรับคลิปนี้รีวิวแค่ Godly เนาะ ส่วน Mythic กับ Legendary พี่ขอไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันคือตัวธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งอะในด่านที่ลงก็ขอลงเป็นด่านของกิจกรรมไปเลยแล้วกันเนาะ Ruin City ก่อนไปเริ่มก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn บอนปะกิวไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย 100%แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ มาเริ่มวางเลยดีกว่า ตัวละครนี้นะครับใช้เงินในการวาง 1,250 จริง ๆ ก็คาใจว่าทำไมข้างหลังต้องเป็นไอเหมือนพัดลมอันนั้นด้วยวะ <laughs> ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเลเวล1นะครับมีป้องกัน stun ถึง 20 ทีเลย damage 6,000 ระยะ 42 นะครับ slow 55%แล้วก็ cooldown 0.75 slow น่าจะเท่ากันทุกเลเวลเนาะใช้ 2,250 ขึ้นเลเวล 2 พอเลเวล2 damage 12,025 นะครับระยะ 46 slow 55% cooldown 0.65 ใช้ 4,000 ขึ้น 3 เลเวล3 damage 17,500 ระยะ 50 แล้วก็ cooldown 0.5 นะครับใช้ 6,000 ขึ้น 4 เออใช่น้อยเว้ยเลเวล4 damage 28,000 ระยะ 54 นะครับแล้วก็ cooldown 0.4 ใช้ 8,000 ขึ้นเลเวล 5 พอเลเวล 5 damage เป็น 38,500 ระยะ 58 นะครับ cooldown 0.35 ใช้ 9,500 ในการขึ้นเลเวล 6 เลเวล 6 damage 57,750 ระยะ 62 cooldown 0.35 นะครับ รวมๆ DPS คือ 165,000 เอาจริง damage ถือว่าสูงนะ สูงมากเลยแต่ว่ามันโจมตีเป้าหมายเดี่ยวก็น่าจะเป็นข้อเสียของมันตัวนี้นะ แต่อีกหนึ่งข้อดีนะครับ ตัวนี้เท่าที่ดูมาเมื่อกี้เนี้ยถือว่าใช้เงินไม่ได้เยอะมากเนาะไม่ถึง 50,000 ประมาณ 30,000 กว่าๆ 40,000 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาบวกใหม่แล้วกัน อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตอนได้รับ buff นะครับ พอได้รับ buff เนี่ย damage เป็น 72,187.5 ระยะ 74.4 นะครับ แล้วก็ cooldown 0.263 ก็ DPS damage ต่อวิอยู่ที่ 274,477.19 นะครับ เยอะนะ เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ พอที่จะเคลียร์ได้ แต่พี่คิดว่าไม่สามารถแบกด่านนี้ได้ว่ะ เนื่องจากตัวละครนี้มันโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วหลังๆมันออกมาเยอะ แถมเลือดหลัก 10 ล้านด้วยอ่ะ น่าจะไม่รอดนะครับอ๋อปิด GFX อยู่ดีว่ะ นี่ รูปแบบโจมตีมันเหมือนนี่เลยเนาะ ไอ้พาร์มาใช่ปะไอ้พาร์มาที่ท่าน Cameraman ที่ปล่อยออร่าอย่างเงี้ย ไป น่าจะเป็นพลังพาร์มาปะอ่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปได้ไกลหรือจะแบกได้ขนาดไหนก็เดี๋ยวไปรอดูเลยละกันเนาะ ถ้าสมมติวางตัวเดียวเนี่ยประมาณ wave 3233เนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วครับ เริ่มมีตัวละครหลุดมาแล้ว เพราะงั้นก็สแปมลงตัวละครเลยละกันนะครับผม วาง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  เอ๊รวมๆนี่ถือว่าใช้เงินน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวนะอันนี้ตอนนี้มี36,000กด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 36,000เหลือประมาณ5,000ใช้รวมๆประมาณคร่าวๆนะคร่าวๆประมาณ31,000กว่าๆเนาะอันนี้พี่ไม่ได้แบบบวกแบบทางการนะ <laughs> ก็ถือว่าน้อยก็ถือว่าน้อย30,000กว่าๆแต่ถ้าเทียบจริงๆก็ถือว่ายังอ่อนกว่าซอมบี้ Titan TV Man เยอะเลย อันนั้นใช้เงินแค่ไม่ถึงหมื่นแล้วก็โกงชิบหาย ถึงแม้ตีเบากว่าก็ตามเนาะ เอ๊พี่ว่าสถานการณ์ย่ำแย่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราต้องขายตัวละครนี้แล้วแล้ววางซอมบี้ไททันช่วยอ่ะถ้าอย่างนั้นบ้านน่าจะแตก 100%เลย เดี๋ยววางซอมบี้ก่อนซอมบี้ช่วยหน่อยซอมบี้กดขายกดขายวางซอมบี้เอ้ยเดี๋ยวนะเรากดขายตรง unit ก็ได้ดีกว่า <laughs> กดขายกดขายขายตัวทำเงินก็ได้มั้งไม่ต้องใช้ละ กดขายขาย3ตัวเลยแล้วก็วางซอมบี้มาช่วย พอวางซอมบี้แม่งสบายขึ้นเยอะ ไอตัวซอมบี้ไททันทีวีเนี่ยพี่ก็ยังพูดเหมือนเดิมนะว่า <laughs> ผู้เล่นใหม่แม่งควรมีเว้ยแม่งเป็นต้นเกมที่โกง ตอนแรกคิดว่าจะ nerf นะ สุดท้ายเขาก็ปล่อยไปเลย ปล่อยแบบปล่อยยาวๆเลยครับ เอาเป็นว่า Godly ตัวนี้เนี่ย Titan CH4D Cameraman พี่มองว่ามันต้นเกมแล้วก็ไม่ได้เก่งละกัน ถ้าเป็นไปได้ใช้ตัวอื่นน่าจะโอเคกว่า โอเคกว่าเยอะเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับทำไมพูดคำนี้แล้วรู้สึกถึงไอคลิปนี้วะ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา <laughs> จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว โอ้แม่งหลอนหู <laughs> เป็นวลีที่ฟังแล้วติดหูตลอดไป เออ พี่ควรรีวิวตัว Mythic กับ Legend ไหม ทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์บอกดิ พี่อยากรู้เหมือนกันว่า มันจำเป็นต้องรีวิวไหม แต่เท่าที่ดูข้อมูลนะ มันเป็นแค่ตัวละครธรรมดาไม่มีความสามารถพิเศษ แค่ตีแรงอะไรประมาณนี้เฉยๆเว้ย ไม่มี AOE ไม่มี slow ไม่มีอะไรเลย ก็เลยคิดว่าจะไม่รีวิวแล้วก็อาจจะข้ามไปทำ map อื่นหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย อาจจะไปแบบ Skibidi Tower Defense หรือ Dead Rails อะไรเงี้ย เอ้ยแต่ Dead Rails คนขอเยอะนะ มาถึงบอสสักที บอส เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิ Giant Astro Toilet เอ้ย Spider Toilet 29 ล้าน อันนี้น่าจะเป็นตัวก่อนปะจำได้ว่าเป็นไอตัวผู้หญิงนี่ Astro Duchess 40 กว่าล้านเนาะ บอสเลือด 49 ล้าน2แสน5หมื่นนะครับ โถ สู้ไอตัว Celestial ไม่ได้เลยสกิดทีเดียวแม่งหาย <laughs> น่าจะแก้ bug กันนะ รู้สึกเห็นเขาบอกว่าแก้ bug ก็ยังไปได้ถึง 180 wave อะไม่รู้จริงหรือเปล่าเว้ย อ่ะ ใช้เวลาไปรวมๆประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็แอบช้านิดนึงเนาะ แต่ก็มันมี 60 wave มาแหละ สรุปนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย Godly Titan CH4D Cameraman ไม่รู้อ่านชื่อมันยังไงนะ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีตัวละครใช้จริงๆอ่ะใช้ได้ แต่ถ้ามีตัวละครอื่นนะพี่ว่าตัวอื่นดีกว่า อย่าง Titan Silver Guard ก็ดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ถ้าอยากให้รีวิวก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกัน แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกมันไม่ได้ทำอะไรได้อะส่วนเจ้า Ultimate ก็ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวนะครับ ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย หายากมาก ทั้งเซิร์ฟมี 174 ตัวเองสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม อันนี้ก็ดูนี่ไปก่อน ดุน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า